เห็ดเผาะหรือเห็ดถอบและเห็ดเผาะนะครับ ที่ออกตามธรรมชาติ นะครับ ช่วงนี้เข้าหน้าฝนนะครับ เห็ดเผาะจะออกแถว แถบอีสานนะครับ ก็ช่วงนี้ นะครับก็กำลังเข้าป่าหากันนะครับ ครับก็สามารถที่จะนำมาปรุงอาหารได้หลายอย่างนะครับ เช่นแกงอ่อม นะครับ ใส่กระบุก ใส่ฮวกหรือว่าลูกอ๊อดนะครับ ก็อร่อยดีนะครับ ก็อร่อยดีนะครับ พี่น้องแถบอีสานก็ เข้าป่า ช่วงนี้นะครับกิโลกรัมละ 400-500 บาท นะครับ ก็ถือว่าเป็นรายได้ของ พี่น้อง ชาวบ้านนะครับที่ออกป่า ไป หาเก็บกัน นะครับ บางท่านก็ได้ วันละ 2-3 โลนะครับ ก็ถือว่าได้เป็น รายได้ นะครับ เพื่อมาใช้จ่ายในกับครอบครัว นะครับ ดูรูปร่างลักษณะนะครับ ปีนี้ก็ค่อนข้างจะดอกเล็กไปนิดหนึ่งนะครับ